ไปนะอ่ะพูดถึงอ่ะ teaser เพิ่งปล่อยออกไปตัวอย่างนะเป็น แฟนฮือฮา
ครับ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ก็เริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเบื้องหลังแต่ละฉากใน teaser มาแล้ว
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครตอนนี้
ก็พีม
คุณพีมมา
กับทัน เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเบื้องหลังนะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบ เข้มๆอีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบสดใสแต่ว่าตอนที่ผลักนี่ นะก็จริงจังสนุกดีฮะได้เห็น character ของตัวแบบ ชัดขึ้น
คน
มีครับจริงๆ teaser ที่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
โห ไม่เกี่ยว
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เออ
ใช่มันคือในแค่ for แบบ trailer ครับ
ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบ
teaser
รู้สึกวูบวูบวับวับ แต่ว่ามันจะมีที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ต้องรอดูในบางมุม จะใช่ อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับก็คือใน trailer ก็คือทำมาดีมาก ซึ่งในเรื่องก็คือดีเหมือนกัน
อืม
ดีไม่แพ้กันแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเราถ่ายใหม่เราเลือกถ่ายเพิ่มในหลายๆซีน
อืม
มันมีแบบว่าเห็นแบบว่า หุ่นเปิ่นรูปร่างนิดนึงนะแบบซิกโครงซิกแพคดู
อ๋อก็มีบ้างครับนิดนึงก็รอดู
ไม่นิดนะ ไม่นิดนะครับ
เออเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เขามีหลายก้อนก้อนละประมาณ4 เอเคอร์
เออคุ้มค่าที่เราไปออกกำลังแบบจะมา
ครับก็จริงๆมันก็
นี่ผมอยากจะเล่าเบื้องหลังนะ
ไปยังไงยังไง
พอจะ action เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอทา oil เลย เขาขั้นนี้เลยนะ
ให้มันเรื่องให้มันเรื่องหน่อย
คือแสงตกกระทบไง
ชีวิตคือ ผมจับตัวเขาเนี่ยมือลื่นวึดลื่นวึดนี้เลยเขาบอกแบบเฮ้ยแป๊บนึงขอทา
เออ
oil แป๊บนึงนะ ในบทครับ
โบด
เออหมด
ตามบทอะไรอย่างนี้
เป็นไงตอนจับแล้วมันเป็นยังไง
ตามบท
มันปรึ๊บเหมือนจับแมวน้ำนะฮะ ปึ๊บเลยอย่างนี้ ซึ่งไม่เคยจับแมวน้ำด้วยเดาๆครับ
เออ เออแต่มันก็ใกล้แล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้นใกล้แล้ว
หมายถึงจับ
ไม่ใช่ใกล้ซีรีส์ใกล้
อ๋อ
on แล้วตื่นเต้นไหมล่ะใกล้แล้ว
ซีรีส์ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ
ไม่ยังไม่
ไม่เพราะว่าไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ดูเลยหมายถึงพวกผมไม่ได้เช็คเทป
ใช
ก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่เช็คเทปแล้วก็ทำมาแล้วก็ตื่นเต้นกันว่าถ่ายจะเป็นยังไง
่
ถ่ายแล้วแบบว่า จะออกมาเป็นอย่างนี้ ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าจริงๆในเรื่องมันเข้มข้นจริงๆสิ่งที่อยากดูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะผมมันจะเข้าทีมออฟโรดบ่อยแต่ว่าในเรื่องมันจะมีคนอื่นๆที่มันแบบว่าเข้มข้นมากเลยอยากรู้พอตัดต่อมาแล้วเนี่ย มันคงพุ่ง
อืมใช่ครับ
แอบ spoil นิดนึงนิดเดียวแต่ว่าแบบว่าเป็นน้ำจิ้มหน่อยสามคำอ่ะคนละสามคำ
สามคำเหรอครับ
เออ ใกล้ละ
ของผมเหรอผมว่า โห ก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะเกมรักลวง
ไปง่าย
เออไปง่ายไปง่าย
ว่า
เพลงชิงทุนครับ
ย้ายอ๋อ
ฮะทำไมไปออกอย่างนี้ได้
เฮ้ยไอ้เราขายรายการช่องเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นก็ได้
เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ย
เอ้ยลืมแล้ว
จริงๆแล้วมันจะเป็นละครเพลงหรือเปล่า
มันอาจจะมีอ๋อ
ใช่แล้วชิงทุนด้วย
มาแหวกนะ
จริงอาจจะแบบมาแหวก
อุ้ย
อันนี้ ต้องเรา เขาอาจจะเป็นคนยื่นมา ถ้าคุณร้องเพลงไม่เพราะมาเป็นบริการสิครับ <laughs> แล้วก็เราก็เลยเข้าไปเป็นบริการแทน
ถึงเรื่องหนึ่งเรื่องดอกไม้ ที่ให้กันที่ให้ไป
ครับ
เอาเรื่องเพราะว่าหลายดอกแล้ว
เอ้ย
ก็มีมันมีหลายงานอยู่นะที่ให้
ไอ้ที่บอกว่า2 ปีไง2 ปีเขาว่า 2 ปีอะไรอ่ะ2
อ๋อ
ปียังไงสิ
ยังไงนะ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
ไม่คือวันนั้นมัน
ยังไงนะ
อ้าวคุณเล่าดิ
คุณเล่าสิเออ
วันนั้นมันเป็นวันที่
ที่เราไป
ปิดซีรีส์ที่เขาใหญ่
ใช่ตรงกันพอดีแล้ววันนั้นเราแบบไปทำงานแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน ใช่แล้วเวลามันผ่านมาเร็วมากๆเลยแบบ time fly มากๆแบบแป๊บๆคือ2 ปีแล้ว ก็เลยโอเคเราก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เขาในวันพิเศษ วันหนึ่งวันเหมือนกัน
แล้วก็ไปแบบ ขับรถเล่นไปกินข้าวที่เปลี่ยนบรรยากาศไปคุยแบบ
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ เยอะแยะโอ้ยวันนั้นคุย
เปลี่ยนพื้นที่คุย
หมายถึงว่ามันเป็น2 ปีอะไร2 ปีที่อยู่ด้วยกันหรือ2 ปีที่ยังไง
โอ้ยจริงๆอยู่ด้วยกันมามากกว่า2 ปีอยู่แล้ว
ได้อยู่กันมานั่งคุยแหละ
แบบคนก็ฟินตามเลย2 ปีคนก็อยากรู้ว่า2 ปีอะไรกันแน่นะอะไรยังไง
เขาเรียกว่าอะไรคือมันคือการที่ร่วม ทำงานกันมาอย่างจริงจัง ใช่ไหม เราร่วมทำงานกันมาอย่างจริงจัง
โอ้ยผมจริงจังตั้งแต่วันแรกที่พี่เลือกผมแล้ว
เออ เฮ้ย
เอ
เฮ้
้
ยก็คือเราจริงใจจริงจัง
ย พี่จริงจังแต่วันแรกเห็นหน้าเลย
เอ้ย
ไอ้ตีดอกบา
ไอตีดอกบาส
เออ
ไอเสื้อแขนลาย
เออ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเราขอความเป็นความที่แบบอยู่ด้วยกัน2 ปีเลย
โอ้โหพี่มาพูดอยู่ๆเอาเรื่องตรงนี้อ่ะ
เออ เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออตอนแรกก็เลยแบบไม่เคยบอกกันมาก่อน
ไม่มีพวกเราคุยกัน
เป็นห่วง
เยอะ
เยอะมากเยอะมาก
คุยกันแบบ
หมดเลย
อ่ะมีเสียน้ำตาอ่ะ
แต่คุยเยอะ
ผมพูดแค่นี้ เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าฟังมัน อยู่ด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่พวกเราสองคนต้องเจอมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราสองคนมันเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราสองคนรู้สึก เช่นแบบว่าแบบนั้นทำให้เขารู้สึกแบบนี้ซึ่งจะไม่รู้สึกกับเราไหมหรือว่าแบบนั้น
อืม
ที่มันทำรู้สึกกับแบบนี้เราจะรู้สึกกับเขายังไงคือเราต้องคุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบอย่าแบบ คุยกันตลอด
อืม
พวกเราอยู่ด้วยกันต้าห์อู๋ออฟโรด
ขาดกันไม่ได้
มัน ถามว่ามันขาดกันได้มันก็ขาดกันได้แต่ว่าทำไมต้องขาดกัน
เออ
อืม
มันมีเรื่องที่แบบ ต้องคุยกันตลอดนะจริงๆพอมันทำงานตรงนี้ มันต่างคนต่างความคิดมองเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนเดินออกไปสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่กันแค่นี้ ก็เลย มันก็เลยมานั่งต้องมานั่งคุยกันเรื่องต่างๆมากมายตลอดเวลา
สิ่งที่เข้ามาระหว่างทางของพวกเราสองคนที่พวกเราสองคนได้เจอแล้วแบบบางอย่างที่ โอเคเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้คุยกันเพื่อแบบ เข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหดีนะ ชอบชอบ
บอกตรงนี้เลย บอก คุยครับ
คุยครับชอบคุย รู้สึกว่าวันที่แบบกลายเป็นว่าวันที่ธรรมดาหมายถึงว่าวันที่พิเศษแล้วเราได้ทำอะไรที่มันธรรมดาแบบธรรมดามันก็แบบพิเศษเหมือนกันแบบ
จริงๆวันนั้นอยาก
กินข้าว
ไปกินข้าวร้านนึงแต่ว่ามันทำงานไปติดมาก
ใช่ ปิด
พอดีว่าเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ รอแบบคุยกับ
ใช่
ผู้บริหารต่อก็เลยแบบเป็นดู
ก็นึกถึงวัน แรกๆที่แบบ ไปมอเตอร์ไซค์
ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะพี่
ไปนั่งกินข้าวข้างทางผมยังจำได้เลยแบบแถว
เรา ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ผมเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เช่ามาด้วยนะ
เรากินข้าวข้างทางกินข้าวที่
เพราะ เป็นเด็กเกษตรขับมอเตอร์ไซค์เช่า เดือนละ 1,500 นะพี่รู้ป่ะ เดี๋ยวนี้ก็เช่าเหมือนกัน
เช่าซื้อ
รถที่เห็นอะไรก็คือเช่าล้อเล่นใช่ก็แบบก็เปลี่ยนไปก็เติบโตได้ทำงานขึ้นมาก็จริงๆต้อง ขอบคุณกันและกันถ้าอยากมีอะไรจะบอกขอบคุณกันและกัน
อืม
มันเป็นคนที่แบบพยายามเสมอแบบรู้เขาก็พูดตลอดว่าเขาแบบ กดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบ ยังไงเราก็มีแบบคน เดอะที่แบบโตเน่มีดังก็มี ต้าห์อู๋
แรง support นะคุณพี่อู๋แรง
นี่เอ้ยแต่จริงๆเราไม่เคยเปิดใจกันหน้าสื่อเลย
support
อันนี้เห็นว่านี้นะ
เออเคยเป็นใจต่อหน้าสื่อ
มันเขิน
เขินพี่จริง
เพราะว่าทุกคนอะคือคนที่เราเจอหน้าด่านมานานแล้วเหมือนกัน
ๆใช่ก็ ดีใจครับเพราะว่าขอบคุณพี่อู๋ตลอดเพราะว่าแบบบางทีเราเจออะไรแบบว่าที่มันเป็นแรงกดดันแต่ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจแล้วแบบรับฟังมันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆเลยแบบวันใดวันหนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่า เราได้มีคนที่เข้าใจเราอะมันโคตรมีค่ากว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเยอะเลย เพราะว่าทุกวันนี้มันทำงานอะ มีแบบเราอาจจะเจอเรื่องที่มัน กระทบจิตใจเราบ้างบางทีเราอาจจะไม่เจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยเราอาจจะเจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยแต่ว่าในวันนี้ที่เรายังมีตรงนี้อยู่อะนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากๆนั่นแหละมีคนที่เข้าใจก็คือคีบไว้ฮะ นั่นแหละ
โอเค เรียบร้อยตึงแล้วโอเคได้
โอ้โห ครับ
มีโปรเจกต์อะไรไหมล่ะ
นี
ขายหน่อยขายหน่อย่
เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าผมถ่ายซีรีส์เยอะมาก
อุ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
เจอเลย 3P
อุ้ยอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรครับ
เป็นคำใบ้ครับ 3P
ไม่สามทีสามที
คุณ ขยายความเป็นเรื่องใหม่ๆไหมคะ อ๋อ
ไม่รู้
เออ
สามโค้ดสามทิกเกอร์
อาจจะเป็นแบบ price
สาม
promotion product ก็ได้
เออ
please
อะไรกันสี่ที
เป็น 4P
ตอนนี้เราไปเรื่อยละ
แต่ว่าเจอกันแน่นอน 3P
ว่า
อะไรนะฮะ
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกเหมือนกันเพราะว่า 3P เนี่ยค่อนข้างที่จะโหคนละโยชน์กันหมดเลย ใช่ครับช่วงนี้ก็แบบเต็มที่มากๆกับโอกาสที่ได้รับมาก็
อืม
ตั้งใจทำอยู่
ตรงนี้แหละ
ส่วนผมก็จะมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ครับแล้วก็จะมีเป็นโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้
อะไรที่บอกได้
แล้ว
อะไรที่บอก
ก็มีอะไรที่บอกได้ใช่ไหมครับ The Wicked Game ครับ
เออ
ใช่ The Wicked Game
กันยายนนี้นะครับผมอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แปลกๆอาจจะลวงกันอยู่ก็ได้
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่รู้เวลาว่าเป็นยังไงไง
อ่า
ไม่ได้รู้เรื่องของซอสไทยด้วยใช่
ตอนเล่าถึงอะไร
แต่โปรเจกต์ตอนนี้คือคิดว่าจะไปฝึกแล้วก็ train กับทีมชาตินะ
เฮ้ย
ไปเล่นวอลเลย์บอล
จะเป็นมืออาชีพแล้ว
ไปดูไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระสอบทราย
แล้วตัวช้ำขาช้ำไม่หมด
ทำไมเราถึง
โอ้โหพี่มันเห็นมันขนาดนั้น
ต้นขาอ่อนผมมันช้ำขนาดนี้ครับ ใครก็เห็น
เออ
ที่นี่ดูได้
เออ
ละ
โอเค
ดูเฟรมนะ
เออ
เยี่ยวสัญชาตญาณเขานะ
ไม่ใช่ว่าเราไปเข้าข้าง
โอ้ยตายแล้วพี่ คือตบไม่เป็นไง
เอี้ยวอยู่อย่างนี้ไง
ที่เขาอยากลองเล่นเหมือนกันนะ
ก็อยากลองเหมือนกันนะพอมีทรงอยู่ปะ
มีทุกคนมีได้หมด
เออ
ตรงทุกคนได้หมดเลย
แต่อยู่ที่ว่าจะตีได้ไหม
อยู่ตอบมันต้องอยู่ที่ว่าชอบ
มาดิลองดู
อ่ะเรียบร้อยนี่ เราถนัดเตะแล้วไง
เออ
โอเค
เราไม่จบนะ
ไปพักผ่อนกันเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สารน้อง
นะคะ